โอเค สวัสดีทุกคนด้วย ผมก็มาอยู่ในเกม WarZ Classic นะผมก็วันนี้ก็จะ มา อ่าลองเล่น แนวนี้มั่งนะผมก็ไม่ได้อัดมานานเลยเจ้า WarZ แบบแนวธรรมดา นะผม ใช่แล้วก็หายไปหลายเดือนด้วยสำหรับไอ้เจ้า เกม WarZ โอเคตอนนี้ผมได้หาเซิร์ฟมาใหม่แล้ว ซึ่งเป็นเซิร์ฟ Classic TH เนาะใครอยากเล่นก็ ลองโหลดมาเล่นได้นะผมก็
Wow.
หนุกแน่นอนนะผมแต่ผมยังไม่ได้หรอกแต่ผมพูดไปงั้นแหละ แต่เริ่มต้นมาก็ อืมมันก็แจกพรีเมียม แล้วก็ไม่มีอะไรเลยผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยศูนย์นาทีไม่ได้เลยแจกอะไรผมมั่ง เฮ้ย โอ้มีบัตรพรีเมียม
ว้าว
หิวเงินนะ โอ้โหเชยเอ้ยมีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าโอเคดีกว่าไม่ให้วะ อย่างน้อยผมก็ต้องซื้ออาวุธป้องกันตัวนี่แหละ เอาขวาเนี่ยแหละ ซื้ออันหนึ่ง ปาบอย่างน้อยผมก็ต้องมีอาวุธป้องกันตัวตัวไว้ก่อน กระเป๋าอะโอ้ยเชี่ยแพงยังวะ อ่ะนี่ ไปซึ่งผมได้ไปถาม คนในกลุ่มมาแล้วว่า เซิร์ฟพรีเมียมเนี่ยยิงกันตายไหมครับผมเขาบอกว่าตายนะผมก็ผมก็ต้องระวังตัวนะผมซึ่งผมจะเข้าห้องที่ไม่มีคน เราจะไปฟาร์มกันเราจะเอาหาของมาตั้ง เพิ่มอัตราการ drop ของสำหรับสายฟาร์มยามดึกตั้งแต่สามทุ่มถึงตีห้า ตอนนี้ตอนนี้เราจะตีห้าตีห้ากว่าแล้วนี่ก็หมดเวลา drop แล้วดิ เขียนอะไรเขียนวะ โอ้โห ดูแบบเก่ามาก ขอเบาเสียงก่อน เฮ้ยผมเกิดที่หมู่บ้าน ผมอยากไปเควิลมากเลยไม่ใช่มีคนเข้ามาวะ เดี๋ยวผมขอวิ่งไปเควิลเลยแล้วกัน
A few minutes later.
เรามาถึงเควิลแล้ว สิ่งที่เราจะต้องเข้ากันเลยก็คือบ้านตำรวจน่าจะเป็น เอ่อเป็นจุดที่ดีที่สุดแล้วผมว่า ต้องประหยัดพลังงาน เฮ้ยนี่โอ้ย เอ็ม สี่ drop เลยเหรอ drop ง่ายไปเปล่า เก็บเลย ของดี เอ้ย มันเข้าไม่ได้เหรอ เฮ้ยนี่กระเป๋า เปลี่ยนเลย อุ้ย เอ เค สองกระบอก เอามา โอ้โหกระสุน เอ วี ดี มัน drop ไปอย่างนี้เลยเหรอ ดีจ้า เก็บมาก่อน เอ เอ สิบสองอุ้ยไบสัน เนี่ยพวกปืนพวกเนี้ย เก็บไว้รูด เฮ้ยกระเป๋าใหญ่ ตายละรวยแล้วกู ยังไม่มีใครนะช่วงดึกๆนี่มันไม่ค่อยมีคนด้วยนะถือว่าโชคดี ไปแวะ market กันเลย เมืองเควิลแบบมันก็ไม่ค่อยน่าฟาร์มนะแต่ว่ามันเป็นเมืองที่แบบ มันไม่น่าจะมีใครมาดักอยู่แล้วอะ เนี่ยโอ้ยของดี ยาเยอะมาก
Uh.
โอเคเราจะวิ่งไปแคมป์โพสกัน เนี่ยอีกคนนึงตีมาแล้วโอ้ยอยู่ข้างบนเราเลย วิ่งเลยแล้วกัน จะได้หาบอส ยังไงบอสเกิดแล้ว ปืน เอ เค ยิงเรียกก่อน เฮ้ยดรอปดีอยู่ สวยเดดอกสกาสองก็บอกงี้ ไปเดี๋ยวเราวิ่งฟาร์ม อุ้ยแต่นี่ซอมบี้เยอะเนี่ย โอเคผมก็เลยไป up skill มาอ่านิดนึงแล้วแล้วผมก็โอเคน่าจะวิ่งอึดสักนิดนึงแหละเออแล้วก็ไปส่องที่กลุ่มมาว่าเขาบอกว่า เอ่อรถไม่มี drop นะผมก็ ถ้าเกิดจะเก็บของที่ safe ก็วิ่งเอาเท่านั้นผมบอกเลยว่ากล้ามขึ้นแน่นอนกล้ามกล้ามขากูเนี่ยขึ้นแน่แล้วกูจะเอาจริงด้วยเออแล้วคือซึ่งย้ายพิกัดเข้าไปในเว็บ แม่งเข้าไม่ได้ฮะเว็บไม่ได้ล่มนะคือแบบล็อกล็อก login เข้าไปไม่ได้ไอ้เหี้ยกู login ก็ เข้าไปในเว็บไม่ได้ไอ้ห่ากูแบบน่าจะน่าจะมีย้ายให้ไปล็อกกี้อ่ะเออกำลังจะย้ายไปล็อกกี้แต่ช่างมันไม่มีไม่เป็นไรวิ่งเอาเลยแล้วกันพอยิงล็อกกี้เสร็จใช่ไหม เอาล่ะกูยิงยิงล็อกกี้เสร็จแล้วกูลง safe zone ล่างเลย safe zone ล่างวิ่ง airport เลย เอาจริงด้วยอืม เวลากูเยอะ
Uh.
อ่าแล้วก็มาถึง Rocky Ford แล้ว ซึ่ง Rocky Ford ที่กูเห็นมันมันไม่คุ้นเลยวะไอ้ห่า Rocky Ford แบบไหนเนี่ยนี่มัน map อะไรวะเนี่ย เออแค่แผนที่กูก็งงแล้ว มาดูจากป้ายบอกทางแล้ว เราถึง Rocky Ford แล้วอีก ไม่ไกล แต่เขาบอกว่ามันมีบอส บอสอยู่ไหนวะ จะมองไม่เห็นเลย แวะยิงบอสหน่อย เอาละ เขาก็เข้ามาถึงแล้ว ไหน บอสจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ เราตีซอมบี้เราแล้วกัน ยังไงเฮ้ยบอสอยู่นั่น บอสมันไม่น่าฉลาดขนาดนั้น ต้อง เพราะว่าเราแม่งกระโดดสูงได้ รอมาก่อน เอ้ดอกของ ดอกสกาสองกระบอก เฮ้ยเดี๋ยวฮะ บอสมันเกิดเร็วจังวะ ไอ้บอสเกิดเชียแล้วโอ้เยี่ยเยี่ยเยี่ยบอสเกิดบอสเกิด ชิบอสมันเกิดเร็วจังวะกูเพิ่งวิ่งมาเมื่อกี้ โอ้ขอขอเข้าก่อนเลย โอ้ยกระสุนหมดอย่างเร็ว บอสเมืองนี้มันมีกี่ตัวเนี่ย โอเคตาย ดอกพีเคมขอบใจน้องทีหลังไม่ต้องเยี่ย เชี่ยยังไม่ทันแบบ ได้ทำอะไรเลยอะบอสเกิดแล้วอะบอสเกิดโคตรเร็ว เก็บโฮโล ของเต็มแล้วเหรอ ไปเก็บอันนี้ แล้วแล้วมันก็ไม่มีอะไรน่าทิ้งแล้วอะ จริง แบบยังไม่ทันวิ่งไปไหนแล้วบอสมันเกิดแล้วเออไป วิ่ง save ล่ากันเลย
A few minutes later.
โอ้ยก็มาถึง safe zone แล้วโคตรทรมานเลยเวน หลังจากที่แบบวิ่งแบบโหอยู่บนหัวเควิล อยู่เมืองอะไรก็ไม่รู้ อยู่ใกล้ๆเมืองหาอะไรก็ไม่รู้อยู่บนเควิลแหละไอ้ป้ายเลขหกเนี่ยคือแบบ โอ้โหวิ่งมาวิ่งลงมาข้างล่าง โอ้โหกว่าจะถึง safe zone เราจะต้องผ่านอุปสรรค ไอ้มีโอ้โหมีแถวนี้ด้วยวะดีว่ะดีว่ะ ทำดีทำดี จะได้ไม่ต้องวิ่งเข้าไปข้างใน เก็บของเก็บของก่อน โอ้ยของเรียบาเลย อืมพวกปืนพวกนี้ถอดกระสุนออกให้หมด ไปเก็บเข้าคลัง เราจะต้องถอดกระสุนออกให้หมด ยี่สิบนัดกระสุน ของครับ เก็บ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนผมคงจะต้องวิ่งวิ่งไป airport อีกอะแต่ตอนนี้ก็โหเรารู้สึกว่าเราแบบเล่นมานานมากแล้ว ก็ ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้กว่าเราก็ได้ยิงบอสแล้วก็ฟาร์มของแล้วก็ได้รู้ว่าอัตรา drop ของเซิร์ฟนี้เป็นยังไงแล้วก็ไม่มีรถนะผมก็ วิธีจะฟาร์มผีก็ง่ายๆก็คืออ่าซื้อแต่มานะผมก็ แต่ก็จะเป็นราคาอ่าสิบห้า จี ซี เนาะสิบห้า จี ซี ซึ่งพรีเมียมเนี่ยผมมองว่ามันก็อืม ค่อนข้างถูกนะแต่ผมไม่รู้ยังไม่รู้อัตราการเติมนะว่าอ่า rate ห้าสิบบาทเนี่ยมันได้กี่ จี ซี ครับผมแต่ดูแล้วก็ น่าจะห้าร้อยหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะเพราะว่าใบค้าพวกเนี้ยมันจะส่วนมากมันจะราคามากกว่าห้าสิบนะเซิร์ฟทั่วๆไปพวกนี้แต่เซิร์ฟนี้ผมยังไม่ได้ไปดูนะผม ก็ต้องรอดูรอติดตามกัน ว่า rate มันเท่าไหร่แล้วก็ไปติดตามกันได้ถ้าเกิดใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะผมก็ มาเล่นกันได้นะผมก็คนก็ค่อนข้างนัวอยู่เนอะอยู่นะผมก็ดูจากกลุ่มแล้ว ก็โอเคเอาไว้ แต่เพียงเท่านี้แบบหอมปากหอมคอมากพอแล้วก็โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบาย